วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 19 มกราคม 2557คนดีสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้แม่จะสัมภาษณ์คนดีเดี๋ยวนะคะ คนดีไปเรียนโรงเรียนศิลปะ ชื่อโรงเรียนอะไรคะ
ดูในต้องฝิง
โรงเรียนต้นศิลป์อยู่ที่เดอะอะไรนะคะ
โมมาแค
เดอะมอลล์บางแคโรงเรียนนี้มีคนที่ทำงานแม่อยู่ด้วยไหมคะ
มี
ชื่ออะไรคะ
พี่ติ๊บ
ฮะ
พี่ติ๊บ
พี่จิ๊บสวยหรือไม่สวยคะ
สวย
สวยเหรอแม่ถามคนดีหน่อยค่ะ วันนี้คนดีถืออะไรอยู่ในมือคะ เอามาอวดหน่อยค่ะ เอาขึ้นมาเลยค่ะ อะไรคะเนี่ย
ปะการัง
ไหนคะ ไหนปะการังคะ ชี้หน่อยค่ะ ปากกาอุ้ยชี้เบาๆแม่กลัวจะพัง อ๋อปะการังนะคะ คนนี้ชี้อย่างเงี้ยจะได้เห็นด้วยคนนะคะ คนนี้วาดยังไงคะวันนี้วาดอะไรก่อนคะ
วาดดี
วาดปะการังก่อนแล้ววาดไหนอีกคะ อะไรล่ะคะนั่นน่ะ
ปะการัง
ตัวที่สองตัวอะไรคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกก็ตัวที่สามปลาอะไรคะ
ปลาดาว
ปลาดาว แล้วคนนี้นั่นมันเป็นทะเลหรือเป็นตู้อะไรคะ
นี่เป็นทะเลนี่เป็นตู้
เป็นตู้ แล้วทำไมมันเป็นสีส้มอะคะ ทะเลของคนดีหรือว่าอะไรคะน่ะ
หนูทาเองมันก็เลยเป็นสีส้มค่ะ
อ๋อหนูทาเองก็เลยเป็นสีส้มเหรอคะแล้วคนดีไปเรียนอันแรกมางานชิ้นแรกเลยที่โรงเรียนต้นศิลป์งานอันไหนคะ งานชิ้นแรกที่ไปทำเลยอะที่ไปเรียนกับครูเมย์อันแรกเลยอะอันไหนคะ กระต่ายกับแครอทอันไหนคะ มาอวดหน่อยค่ะ กระต่ายของคนเดียไหนคะ หาหน่อยค่ะ กระต่ายของคนเดียไหนคะ กระต่ายแครอทไหนหยิบมาให้ดูอันนี้งานอันแรกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
คิดดูดีๆ ไปเรียนหนแรกได้อันไหนมาคะ ได้อันนี้มาหรือเปล่าคะ
ถ้าไหนก็
ข้างหลังยังไงคะ
หนูก็ติดอันเนี้ย
ค่ะ หนูก็ติดอันนี้ไว้เหรอคะ
ติด
อ๋อ หนูก็ติดเอาไว้ ติดเพื่ออะไรคะ
เพื่อ ติด เสา
เสา อ๋อ เพื่อจะไปติดเสา ตัวแรกคือภาพอะไรคะ ที่น้องคนดีถืออยู่ภาพอะไรคะ กระต่ายเหรอคะ แล้วตะกร้าคนดีทำอีกวันหนึ่งคนดีทำตะกร้า ตะกร้ามีอะไรบ้างคะ มาอวดบ้างคะ ยกขึ้นมาอวดเลยค่ะ ตะกร้า
มีส้ม
ในตะกร้ามีส้ม
มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไหนชี้หน่อยค่ะ ชี้สตรอเบอรี่หน่อยไหนต้องไปเอากล้องมาดูใกล้ๆค่ะ สตรอเบอรี่ โอ้ แล้วส้มอันไหนคะส้ม โอ้โหส้มยักษ์นะคะเนี่ย หนูทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปหนูทำกล่องของอะไรเนาะ
ของขวัญ
กล่องของขวัญ ของขวัญมีอะไรบ้าง
มีอะไรอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
มีอะไรอยู่นี้ไม่มีหรอกค่ะเขาหลอกค่ะ มีต้นอะไรคะที่หนูทำอ่ะ
ต้นวันคริสต์มาส
ไหนดูหน่อยคะ หันมาดูหน่อยคะ ต้นวันคริสต์มาส
มีคนนี้ก็ทากา
อ๋อ หนูทากา ไม่ใช่กาค่ะลูกกาว อุ๊ย ตรงต้นคริสต์มาสมีตัวอะไรอยู่คะ ตรงมือน้องคนดีตัวอะไรคะ
ตาตา
ใครวาดคะเนี่ย
หนู
โอ้
วันนี้ก็หนูทากา
อ๋อตรงนี้หนูทากา
ตรงนี้ก็หนูก็คุณครูก็ติดลูกอมรองเท้า
อ๋อครูก็ติดลูกอมรองเท้า
หมวกโค้ท
โอ้หมวกซานตาคลอส แล้วปลาเน่าของหนูอันไหนคะที่หนูไประบายปลาสีไม่ค่อยสวยค่ะ
วิวัฒน์โทรศัพท์นั่นน่ะ
ไหนคุณแม่ดูปลาหน่อยคะ ไหนดูปลาหน่อยไม่ต้องแกะค่ะคุณแม่ถ่ายในนี้ได้ค่ะไหนดูหน่อยคะ ไหนคะโอ้โห อีกด้านทีคะอีกด้านหนึ่งคุณแม่มองไม่เห็นอีกด้านหนึ่งหมายความถึงความให้แม่ดูหน่อยโอ้แม่กำลังเห็นแล้วกำลังเห็นปลาของหนูแล้ว ไม่ใช่แม่มองไม่เห็นสักที โอ้โห มีพี่สมาร์ทไหมคะ พี่สมาร์ทนอนหงายเก่งๆอยู่มองไม่เห็นเลย เอาไม่เป็นไรคนดีชอบไปโรงเรียนไหมคะโรงเรียนเนี้ย
ชอบค่ะ
คุณครูอะไรสอนคนดีคะ
บูเบ
คุณครูเมย์สวยไหมคะ
สวย
แล้วครูเมย์กับพี่จิ๊บใครสวยกว่ากันนะคะ
คุณเมย์กับพี่ติ๊ก
ใครสวยคะ
คุณเมย์กับพี่
สองคนเลย เหรอโอ้แล้ววันนี้คนดีระบายสวยมากเลยคนดีจะไปเรียนที่โรงเรียนต้นศิลป์อีกไหมคะ
เรียค่ะ
เดอะอะไรนะคะแม่ลืมค่ะ
โบบังแค
ฮะ
ดับโบบังแค
เอาใหม่ดิลูก
ดับโบบังแค
โอ้ยเดี๋ยวมาบังแค คราวนี้คนนี้ก็ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยทำงานศิลปะมา5 ชิ้นแล้วต่อไปคนนี้จะยืนค่ะคนนี้จะยืน เชิญเลยค่ะ
ยิงข้างบนเหรอคะ
ยืนข้างล่างเนี่ยค่ะ คนนี้จะร้องเพลงเชียร์ให้ฟังค่ะเชิญเลยค่ะ เพลงอะไรดีคะ
เพฟู
สู้
ซา
ซ่า
ซูซาซาบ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 ายีบูวีดีบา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 บูบูบาลาลาเดปีกาเฟดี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 บู ซา
สเต็ปมือพร้อมไหมคะ
ซาซาบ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 ากี
สเต็ปมือพร้อมไหมคะ
บูเบกีบาบากีบาบากาบาพูฟูซาตาลาเดปีกาเฟดีดีเด
โอ้เหยียบงานค่ะ
ฟู ซาตุ่มไปยาบู ไปได้แต่
ถอยหลังไปหน่อยค่ะถอยหลังไปหน่อยค่ะ
ไปได้ไม่ได้เต็มตุ่มตะวันเต่า
เขาจะฟังรู้เรื่องไหมคะเนี่ย
ใจปุ๊บปุ๊บ ปั๊บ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 วีบุวัน
โป๊ะปะปึ่ง ไว้บุ่มวีดบุ่มไว้บุ่ม
วีบุวัน หูซาลิละเด็กวันนะ
ผิดค่ะ ผิดค่ะเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
เด็กละ เด็กนา เด็กนะ เด็กนะเด็ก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 ปะมูนาละ
เด้ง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  คึกคักเวลาลงเล่นชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคัก
เขาไงแล้วลงหูตายแล้ว
โอ้โหมีอ้าอ้าด้วยเหรอคะ เหรอแล้วมีเพลงอะไรคะไก่ย่าง
หมูผา มาเกินเพีย
มันจะถูกไหมเสียเฮ้ย
มาเกินเพีย เสียตัวซ้าย
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียตัวขวา ล้อตีตีล้อตีตีล้อตีตี
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ จบยังเนี่ยสเต็ปมือพร้อมไหมคะ
ตรงไหน
พร้อมไหมคะ
พร้อม
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1สีชมพูสู้ไหมคะ
สู้
สู้ไหมคะ
สู้
ยิ้มหวานเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ